คำเตือน นี่คือคลิปที่ถ่ายด้วยโทรศัพท์มูลค่าประมาณ 2 บาทพวกคุณทุกคนจะรู้กันอยู่แล้วว่าโทรศัพท์แบบนี้มันถ่ายรูปได้แบบ Full HD เอาสูงเกิน พอดียัง สวัสดีครับ
พี่น้อง
ก็วันนี้นะครับ รู้ไหมทำไมผมถ่ายคลิปนี้ครูสั่งงานครูสั่งผมก็ต้องทำไงครับ ผมเป็นเด็กดีของโรงเรียนนะครับ ผมก็ต้องทำงาน งานที่ครูสั่งก็คือให้ผมอัดคลิปใน YouTube แนะนำตัว ผมก็ต้องแนะนำตัว ผมเป็นคนดีไงเป็นเด็กที่เก่งที่สุดในโรงเรียนแล้วไม่จะโม้ก็แนะนำตัวเลยแล้วกันนะ ผมก็ชื่อเด็กชาย
โชเล่
เด็กชายนพรัตน์กุลวงศ์นะครับ อยู่โรงเรียนนดินเดชาศรีศรีเสนี อายุก็ 12 ปีนะครับ อยู่ชั้นม.1/7 ก็เป็นเด็กที่ เรียนเก่งที่สุดในห้องนะครับ เรียนเก่งสุดในโรงเรียนเลยของครูก็ให้ผมมา อัดคลิปแนะนำตัวนะครับ เพราะว่าผมอยู่ กิจกรรมชุมนุม ของ YouTube คือผมก็เป็นคนก่อตั้งบริษัท YouTube ไงครับไม่อยากจะโม้นะครับก็หลังจากที่ครูสั่งงานผมแล้วเนี่ยก็ไม่รู้อยากจะทำอะไรดีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอ่ะ อ๋อ รู้แล้วครับพี่น้อง
อาหารใต้สไตล์โชเล่
อร่อย